สวัสดีครับวันนี้ผมมาถึงไก่นะครับ
ออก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 
ไหนเอล
เสียงหมา
เอลทำเสียงไก่ดิ เอ้าเสียงหมา
ตัดปีแล้วเอ็ดตัดปีแล้ว
อ่ะแต่พี่แต่พี่แต่พี่ทำเสียงหมาหน่อย นี่หมาพันธุ์อะไรวะ
มาวัดครับ
อ่ะไหนไหนไหนทำเสียงไก่ขันใหม่ดิ
ใคร
ไหนเอลซ่าทำเสียงไก่ขันก่อนเร็ว
ทำเสียงไก่ขันก่อนเร็วปะ
อ่ะพี่อันมา ทำเสียงไก่ขัน
ทำไก่ขัน
ทำดีๆดิ ทำเสียงไก่ขันตอนเช้า อ่ะตื่นกันได้แล้วเด็กๆเช้าแล
อ๋อ
้ว
มันจะเตะขาอีกห้าชั่วโมงมันมีแต่ห้านาที
ดูที่
ไหนลูกลูกไก่ขันให้แม่ฟังดิ
อาแม่ยะ ดูที่
ยังยังถ่ายไม่เสร็จเลย
พูดสิ
อ่าตาเอวมั่ง
ออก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 
อุ้ย
ปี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 
เจ็บหรือเปล่า
ไม่เจ็บ
ปี
โอเค
โอ้
อืม
ลูก ไปโรงเรียนได้แล้ว
โอ้มาหาแม่มา มาหาแม่มา
ลูกไปโรงเรียนได้แล้วไก่ขันแล้ว
แค่แล้ว แค่แล
ไม่อยากตื่น้
ว
ทำกันได้ขึ้นยังไงอ่ะ
อ้าวเสียงเสียงไก่ขันตอนเช้าทำยังไง ไหนเอลทำเสียงไก่ขันเหมือนพี่อาร์ต
แม่ตุนนเป็นนาย
เยี่ยมค่ะ ไหนนอนไขว่ห้าง ไหนนอนนอนไขว่ห้างนะ โอเค โอเค โอเค